สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางด้วยจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยจ้ะที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียววันที่29เดือน2 2567เนาะจ้ะกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าผลสรุปฮานอยเม็ดเดียวของเมื่อวานวันที่28สำหรับวันที่28ฮานอยเม็ดเดียวแอดจอยให้เด่นไปที่2วิ่งลูดจ้า สำหรับผลเฉพาะกิจ278ล่าง65ผ่านไปจ้าสำหรับ27ของเฮามาตรงๆตัวเด่นอยู่หลักร้อยหลัก10เด่น2ของเฮาอยู่หลักร้อยแล้วจ้าสำหรับเฉพาะกิจจ้า สำหรับรอบพิเศษ831ผ่านไปจ้า2ตัวล่างพิเศษ12มาที่21เด่น2วิรุธ2มาจ้าสำหรับรอบปกติพลาดไปเนาะจ้าผลคือ645ล่าง77สำหรับรอบ VIP กับถือว่าพลาดไปเนาะผลคือ197ล่าง33โอ้โหเมื่อนี้เนาะจ้ามาเลขพี่น้องอย่างเดียวเลยเนาะมาเลขพี่น้องเลขเบิ้ล แล้วก็เลขเลี่ยงเนาะจ้าโอ้โห สำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาก็ยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามมาจากแนวทางของเฮามื้อนี้มารอบพิเศษ2112จ้า ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้วันที่29จ้าแนวทางของเฮาสีเดินดีหรือบ่สีมาตามสูตรหรือบ่มื้อนี้รอลุ้นไปพร้อมๆกันจ้า ฝากคำเตือนไว้นิดหนึ่งเราจะเอนจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้าเด้อถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็ปล่อยผ่านได้เนาะจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันจ้าวันที่29มื้อนี้แอจอยลงแนวทาง รัฐบาลไทยให้ด้วยจ้าสำหรับรัฐบาลไทยก็อดใจรออีกแป๊บหนึ่งเนาะจ้าแอจอยขอลุงฮานอยให้ก่อนละกันจ้า ลาวพัฒนาเมื่อคืนก็ถือว่าปังมาเด้งๆผู้ใดตามลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ก็ยินดีนำเด้อจ้า สำหรับเม็ดเดียวมื้อนี้แอจอยให้ไปที่เด่น0ลาวพัฒนาเข้าตัวใดแบบใดนี่สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยนะจ๊ะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้า จับคู่0มี04 05 06 07 08 09 01 02เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเด่นกันก่อนจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันเนาะ สำหรับเม็ดเดียวมื้อนี้แอดจอยขอเน้นไปที่ 02 08 06 07จ้า สำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้ตามนี้เลยจ้าสำหรับเม็ดเดียวนี่ก็คือ4น้อยโดยจะเด้อเฉพาะกิจถึง VIP จ้าหรือว่าพี่น้อง FC มาอยู่ในรอบใดรอบพิเศษรอบปกติรอบ VIP อันนี้ก็ ลองพิจารณาอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้าแต่ว่าอันนี้คือให้4น้อยเนาะถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจอละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจ้าฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแอดจอยมีให้หลากหลายแนวทางจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า